วันที่ 1 มีนาคม 2565 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 50 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการท้าทาย มิใช่สี่ปรองดองต้องการเรา แต่เราต่างหากที่ต้องการสี่ปรองดอง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง เวทีการอภิปรายที่ให้สาธารณประโยชน์ตอบแทนสังคมทางอินเทอร์เน็ต และขอขอบคุณเรื่องราวแห่งการตื่นรู้ ที่เปี่ยมด้วยความรัก และการสำนึกบุญคุณของท่าน การแบ่งปันด้วยความจริงใจ และทำได้อย่างเรียบง่ายต่อสี่ปรองดอง ได้แก่ ปรองดองสังคม ธุรกิจการงาน ครอบครัว และกายใจคือหน้าที่ของฉัน เป็นการรักษาความเป็นหนึ่งเดียวกับจิตสำนึกของประเทศชาติ และค่านิยมหลักของสังคม ทั้งเป็นการอุทิศความรักต่อชีวิต และสักการะต่อฟ้าดินอีกด้วย ซึ่งเราขอแสดงความเคารพนับถืออย่างสูง มาณที่นี้ด้วย เป้าของการศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง คือชีวิต ชีวิตคืออะไร ชีวิตคือการสร้างสรรค์ และชะตาคือการจำกัด หากกล่าวจากมุมมองนี้ แสดงว่า จักรวาล โลก ประเทศชาติ ธุรกิจ ครอบครัว และกายสังขาร ล้วนแต่เป็นชีวิตทั้งสิ้น ดังนั้น หากชีวิตต้องการหยั่งรากลงลึกอย่างมั่นคง ย่อมต้องการผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ แห่งสี่ปรองดอง อันได้แก่ ปรองดองสังคม ปรองดองธุรกิจการงาน ปรองดองครอบครัว และปรองดองกายใจ หมายความว่า มิใช่สี่ปรองดองต้องการเรา แต่เราต่างหากที่ต้องการสี่ปรองดอง ชีวิตคืออะไร ชีวิตคือความสัมพันธ์ การฝึกฝนสี่ปรองดอง คือวิธีการฝึกชี่กงให้พลังชีวิตภายใน ทะลวงสู่เส้นเมริเดียน พิเศษ 8 เส้นของชีวิต ต้าโจวเทียน Last Circle of Vital Energy ที่ง่ายที่สุด เราต้องจัดความสัมพันธ์กับประเทศชาติ ระบบนิเวศ การงาน ญาติสนิท ตลอดจนชะตาของกายใจตนให้ราบรื่น ในสี่ปลองดอง การฝึกฝนสี่ปรองดอง คือการฝึกฝนทักษะ ท่ามกลางการทำงาน และการปฏิบัติตน กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ การพัฒนาตนให้เจริญ เบ่งบาน และกลายเป็นตัวของตัวเอง ท่ามกลางการฝึกฝนทักษะตามขั้นตอน เรียนรู้จริง ปฏิบัติจริง พูดตามความเป็นจริง และพิสูจน์ได้จริง อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 1 มีนาคม 2565 เผยแพร่วันที่ 1485